ทำไมยอดขาย Trailblazer แซง Terra ได้ในเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด เท่าตัวเลย ทั้งๆที่มันเป็น Chevrolet ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็ฟังบทความนี้เราก็ขอให้ Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ตั้งแต่นิสสันเปิดตัว Terra อย่างเป็นทางการที่งาน Big Motor Sale สองพันสิบแปด เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด ตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ตั้งคำถามว่า Terra มันจะมีสิทธิ์เกิดในสมรภูมิ ppv ที่เชี่ยวกรากเช่นนี้หรือเปล่า เพราะว่า Toyota Fortuner ก็นะ เป็นเจ้าตลาด แล้วก็มีความเพียบพร้อมด้านดีไซน์ สมรรถนะ แล้วก็รวมๆหลายอย่าง ความเชื่อมั่นก็ด้วย แล้วก็ Isuzu Mu X เนี่ยก็มีขายนวัตกรรมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ความเป็น Isuzu ที่มีการบริการที่ดีเยี่ยม ตัวรถเนี่ยก็มีการปรับปรุงให้สวยงาม มีความหรูหรามากขึ้น สำหรับ Pajero Sport นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ก็จะเป็นด้านนวัตกรรมแล้วก็ดีไซน์ที่ล้ำสมัย ส่วนเจ้า Everest ก็ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน ก็คือเน้นความถึกบึกบึน เน้นนวัตกรรมเทคโนโลยี แล้วก็เน้นการขับขี่ที่สุดยอดเช่นกัน ถึงแม้ว่า Terra ได้เครื่องดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจากเรโน แต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อมั่นนะครับว่า Terra จะทำสำเร็จตามเป้าหมายหรือเปล่า นิสสันเขาก็เลยตั้งเป้า Terra บอกๆแค่เพียงเดือนละ ห้าร้อย คันเท่านั้น ในช่วงแรกของการเปิดตัว ยอดขาย ห้าร้อย ถือว่าเด็กๆเลยนะสำหรับยอดขาย ppv ปัจจุบัน เพราะเจ้าตลาดอย่าง Fortuner เขาก็ได้ สองพัน ต่อเดือน ส่วน Mu X หรือว่า Pajero Sport ก็ได้พันกว่าคันต่อเดือนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคือยอดขาย ห้าร้อย คันเนี่ยก็คือ Play Safe มากต่อเดือนนะ อ่า เอาละมาดูยอดขายเดือนตุลาคมกัน ยอดขายเดือนตุลาคมแรกนั้นที่ Terra ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็เป็นรถทดลองขับ ก็มียอดถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ไม่แปลกใจเลยนะ นั่นเป็นเพราะเป็นรุ่นใหม่ แต่พอมาเดือนพฤศจิกายน ยอด Terra ก็ตกลงไปเหลือแค่เพียง สองร้อยเก้าสิบห้า คัน เป็นรองบ๊วย Chevrolet Trailblazer แค่เพียง ยี่สิบเก้า คัน คือ Terra ขายได้มากกว่า Trailblazer ยี่สิบเก้า คัน แต่พอถึงเดือนธันวาคมนั้น ยอดขายก็แสดงออกชัดเจนแล้วว่า Terra ไม่ประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ เพราะยอดขายมันเหลือแค่เพียง สามร้อยสิบสอง คัน ไม่ถึงเป้าขายเดือนละ ห้าร้อย คัน ตกเป้าไปประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถม Terra ก็ยังโดน Chevrolet Trailblazer แซงยอดขายอีกหนึ่งเท่าตัว น่าแปลกใจไหมล่ะครับสำหรับ Trailblazer ที่เป็นรถที่ไม่เคยมีใครมอง ไม่มีใครพูดถึง แต่พอ Terra เปิดตัวปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าเป็นม้ามืดที่แซง Nissan Terra ไปอย่างน่าตลก ขอย้ำนะครับ Trailblazer ขายดีกว่า Terra หนึ่งเท่าตัว แม่เจ้า เพราะ Trailblazer มียอดขายเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คัน ถือเป็นเรื่องที่น่าช็อกมากเลยนะฮะ ที่โดนรถรุ่นเก่าแซงหน้ารถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปหมาดๆ แถมยังเป็นแบรนด์เชฟโรเลตที่มีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คนเกือบจะเลิกสนใจกันไปแล้ว เอาล่ะ ผมขอวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ ทำไมลูกค้าคนไทยไม่ตอบรับ Terra มากมายกว่าที่คิด พอวิเคราะห์เสร็จเราก็จะทิ้งท้ายด้วยวิธีแก้ในสไตล์ที่ผมคิดเอาเองนะครับ ข้อแรกเลยหน้าตารถล้วนๆ ก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยบรรดา dealer ในเมืองไทยพากันส่งเสียงสะท้อนยังบริษัทแม่ว่า ควรจะต้องแก้ไขใบหน้าให้แตกต่างจากนาวาร่ามากกว่านี้ เพราะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากนัก ลูกค้าคนไทยจะไม่ซื้อรถ ppv ที่ดูคล้ายกระบะ โอเค ยอมรับว่านิสสันปั้นหน้าตา Terra ให้ต่างจากกระบะนาวาร่าพอสมควร แต่มันยังไม่ต่างจากนาวาร่ามากพอจนลูกค้าทั่วไปรู้สึกได้ คงมีเพียงคนออกแบบกับทีมพัฒนารถที่มองเอาเองว่าต่างแล้ว การซื้อรถ ppv ในยุคนี้มันเน้นเรื่องของหน้าตาและศักดิ์ศรีมากกว่าความทนทรหดถึกอดทนเช่นในอดีตนะครับ แต่บริษัทแม่กลับละทิ้งรสนิยมแห่งความหรูหราพรีเมียมใน Terra ไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่ตั้งธงว่าจะเน้นการพัฒนายังตลาดตะวันออกกลางและเอเชีย แต่สิ่งที่ทำนั้นมันกลับสวนทางกัน แต่การที่จะบอกว่าหน้าตา Terra เหมือนกระบะมากเกินไปนั้น อาจจะดูไม่ยุติธรรมมากนัก เพราะ Chevrolet Trailblazer เองก็มีหน้าตาเหมือนกระบะเช่นกัน ทางนี้ถ้าให้วัดกันตัวต่อตัว ก็ดูเหมือนว่า Trailblazer มีดีไซน์ที่ถูกจริตกับชาวไทยมากกว่า Terra อยู่ไม่น้อย เพียงแต่นิสสันอาจโชคร้ายตรงที่ลูกค้าสมัยใหม่ เขาเลือกรถในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าใช่ ไม่ใช่การยึดติดความสบายใจในการใช้งานมากนัก ทำไมออกมาที่หลังถึงหน้าตายังไม่โดนใจอีก นั่นคงเป็นเพราะว่าตัวรถถูกพัฒนามาอย่างยาวนานกว่า สี่ ปี ซึ่งนิสสันได้เอา Fortuner รุ่นเก่า และ Pajero Sport รุ่นเก่ามาเป็น benchmark แต่พอคู่แข่งเปิดตัวโดยวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดดไปไกลมาก ทำให้นิสสันถึงกับต้องช็อก และต้องขัดเกลาดีไซน์ใหม่ แต่ก็ยังดูเหมือนว่าทำได้แค่แก้เกมเท่านั้น ไม่ได้เป็น game changer หรือเป็นผู้ตามที่ดีอะไรนัก ข้อที่ สอง ดีไซน์ภายใน ข้อนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่า Terra แพ้ Trailblazer อย่างราบคาบ เพราะ Trailblazer มีการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ดูพรีเมียมกว่า ถึงแม้ภายในไม่ได้ตกแต่งด้วยวัสดุหรูหราอะไรมากนัก แต่มันก็มีเทคนิคการออกแบบชิ้นส่วนและการตกแต่งภายในที่ทำให้รู้สึกว่าดูเป็นรถพรีเมียมกว่า เทคนิคการออกแบบของ Chevrolet นี้ก็ไปสอดคล้องกับการออกแบบภายในห้องโดยสารของ Honda ในยุค สองพัน ก็คือ วัสดุอะไรพวกเนี้ยก็ดูไม่ต่างจากคู่แข่งมากนัก แต่ว่าใช้เทคนิคการกัดเกรนผิว การตกแต่ง การคัดเลือกสี การออกแบบที่ทำให้รู้สึกว่าเออมันดูหรูหรากว่าคู่แข่งที่แท้จริง นอกจากนี้การนั่งเบาะนั่งแถวสามของ Terra ก็ยังมีปัญหาที่วางขาสูง จนทำให้ผู้โดยสารตอนหลังสุดต้องนั่งชันเอามากๆเลยทีเดียว ข้อที่ สาม ข้อสำคัญเลยนะครับ Chevrolet ได้เพิ่มรุ่นย่อย Perfect Edition ให้แก่ Trailblazer ขายในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกพัฒนามาจาก Trailblazer รุ่น แอล ที แซด เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน สอง ล้อ มูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ช่วงเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด เสริมด้วย body kit จากชุดแต่ง Perfect Edition ประกอบไปด้วย สเกิร์ตกันชนหน้า สเกิร์ตกันชนหลัง สปอยเลอร์ และคิ้วซุ้มล้อสีดำ รวมมูลค่า สองหม มื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ออปชั่นมาตรฐานของ Trailblazer แอล ที แซด เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสองล้อ ประกอบไปด้วย ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี มือจับประตูโครเมียม ระบบ Infotainment MyLink หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เบาะนั่งผู้ขับขี่หุ้มหนังปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง กุญแจรีโมท พร้อมฟังก์ชันรีโมทสตาร์ท เป็นต้น แค่เห็นราคา Trailblazer Perfect Edition ก็ยั่วใจแล้ว เพราะว่ามันถูกกว่า Nissan Terra รุ่นล่างที่มีราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทมาก แต่ตัวรถทั้งคันมันถูกจริตกับผู้คนส่วนใหญ่ อีกทั้งผู้คนก็ไม่ได้รู้สึกว่าซื้อ Nissan Terra จะให้ความมั่นใจไปมากกว่า Chevrolet มากมายขนาดนั้น หากจะซื้อ Chevrolet ก็คงไม่ได้เสี่ยงมากนักในสายตาของกลุ่มเป้าหมาย อีกทั้งออปชั่นของ Trailblazer ก็ไม่ได้ด้อยกว่า Terra อะไรขนาดนั้นด้วย ทิ้งท้ายอีกนิดนะครับสำหรับนิสสันนั่นก็คือปัญหาของรถยนต์นิสสันหลายรุ่นยังมี positioning ที่ไม่ได้โดดเด่นไปสุดทางมากนัก ก็อาจจะต้องแก้ด้วยการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตัวเอง ในกรณีของ Terra ก็คงต้องไปดูว่าจุดเด่นของเขามีอะไร ในที่นี้นะครับ ของเขาก็จะมีเครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบคู่ ที่มีอัตราเร่งที่ดีมาก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่โดดเด่นภายใต้แพ็กเกจรถที่มันดูใหญ่ใหญ่ และความนุ่มนวลของช่วงล่าง เพราะว่าเขาเป็น ไฟว์ Link ของจริง ทำไมเขาต้องไปชูตรงนั้นซะ เราคิดว่าการชูอะไรตรงนี้เนี่ย น่าจะทำให้กลุ่มเป้าหมายของพวกเขาหันกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ Nissan Terra รถใหม่สิ่งยังมียอดขายแพ้ Trailblazer ซึ่งเป็นรถรุ่นเก่าและยังเป็น Chevrolet ก็เป็นความผิดพลาดอีกหนของ Nissan Motor ที่พยายามทำรถให้เป็นผู้ตามที่ดีไม่ได้เชื่อเหลือเกินว่าการที่ยอดขาย Trailblazer พุ่งสูงขนาดนั้น ก็เพราะนิสสันไปเขย่าตลาด ppv ให้เป็นที่พูดถึง แต่พอลูกค้ารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มันเป็น ทำให้ลูกค้าที่ไม่คิดจะสัมผัสรถยี่ห้อเชฟโรเลตมาก่อน ต่างเปิดใจรับ Trailblazer ไปเสียอย่างนั้น ในอดีตที่ผ่านมานิสสันต้องมาตายรังด้วยการเป็นรถที่ดีที่ขายด้วยการลดราคาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งๆที่นิสสันเป็นบริษัทที่เคี่ยวรีดกำไรเกินหน้าเกินตาค่ายรถญี่ปุ่นอื่นๆ น่าคิดนะครับว่าถ้านิสสันออกรถที่ไม่ได้สวยจัดดีงามจัด แต่ก็ต้องมาคาดหวังกำไรสูงสุด ทั้งๆที่ในโลกแห่งความเป็นจริง ลูกค้าต่างต้องการรถที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุด แล้วอนาคตนิสสันจะทำกำไรอย่างยั่งยืนอย่างไร เอาละครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามบทความวิเคราะห์ของ Kitsguy อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับผู้ที่ยังไม่ติดตามนะครับ เราก็จะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือจะทำทุกวันนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับผม จุ๊บๆทุกท่าน